ใส่ของได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ที่กำลังดีเลยค่ะ เป็น must have item ที่สาวๆต้องมีติดบ้านเลยนะ เป็นรอยได้ยากแล้วก็ทนทานสุดๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับกวางอีกแล้วนะคะ กับรายการ BNF Review ค่ะ วันนี้นะคะกวางมากับแบรนด์ Chanel ค่ะ แต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะคะ ปิดเงียบไปก่อนดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ค่ะ นี่เลย กดไลค์กดแชร์ Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ของเราก่อนได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ Chanel Classic นะคะ รุ่นนี้จะเป็นไซส์ สิบ นิ้วหรือว่าไซส์ medium นะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้ฮอตฮิตมากๆ หลายๆ คนเนี่ยชอบมากๆ เลย เพราะว่าใส่ของได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไซส์ที่กำลังดีเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นผิวสัมผัสแบบเม็ดคาเวียร์นะคะ เป็นหนังวัวปั๊มนูนแบบนี้เลยนะคะ สัมผัสดีมากๆ เป็นรอยได้ยากแล้วก็ทนทานสุดๆ ไปเลยค่ะ สำหรับขนาดของเขานะคะ สิบหกคูณยี่สิบหกคูณเจ็ดเซนติเมตรนะคะ เป็นขนาดที่กำลังพอดีใส่ของได้เยอะจุใจมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับอะไหล่สี silver หรือว่าสีเงินแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีความคลาสสิกมากๆเลย เป็น must have item ที่สาวๆต้องมีติดบ้านเลยนะ สามารถสะพายได้สองแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะพายข้างสวยๆแบบนี้ สวยหรูดูแพงมากๆค่ะ หรือว่าจะเป็น crossbody เก๋ๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมสวยๆ หรือว่าเครื่องประดับสวยๆ นะคะ ก็สามารถดูที่ Instagram bagnifiquebrandname ได้เลย รวมไปถึงนะคะ ไปพบกับน้องตัวจริงเสียงจริงได้ที่ห้างเมกาบางนาชั้น สี่ Lady Zone ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วก็มีความสนใจอยากจะให้กวางรีวิวรุ่นอื่นๆ request มาได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของกวางแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ